สวัสดีครับพวกผมนะครับเก่ง Max Level Garage ครับวันนี้เราก็จะมาส่งนะครับ Toyota Fortuner นะครับวันนี้ก็ส่งงานดึกนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้ากำลังจะเข้ามารับนะครับแล้วก็ครับเราก็รอนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาบอกกันเลยครับว่าคันนี้ได้ทำอะไรไปกับเราบ้างครับคันนี้ก็เป็นงานประกันนะครับเป็นงานประกันครับสีที่เราใช้ก็เป็นสี Cromax เกรดพรีเมียมเช่นเคยนะครับคันนี้ก็เป็นสี Cromax ทั้งสีจริงและแลกเกอร์นะครับอันนี้ก็เป็นงานประกันให้ดูเลยครับงานประกันเราเหมือนรถทั่วไปหมดทุกอย่างครับไม่ว่าจะรถแต่งสวยหรือว่าจะเป็นรถที่แบบหรูๆที่นี่เราเกรดเดียวกันหมดครับคุณจะมาเป็นงานประกันหรืออะไรก็รับจบให้หมดนะครับสีใช้เหมือนกันหมดนะครับก็เดี๋ยวดูความฉ่ำรอบๆรถกันดูก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นสีเบอร์นะครับเป็นสีเบอร์แท้ๆนะครับตรงรุ่นของ Toyota Fortuner นะครับคันนี้สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากปรึกษาอยากเอารถเข้ามาทำสีนะครับแต่ไม่รู้ว่างบตัวเองใช้เท่าไหร่ก็ลองเอารถเข้ามาให้เราดูนะครับเพราะว่าราคานี้เราจะตีตามรถนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรถใหม่มันก็จะตีง่ายครับกลมๆแต่ถ้าเป็นรถเก่ามีบุบมีอะไรมันก็ต้องเอารถเข้ามาคุยกันครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองทักเข้ามาที่เพจ Max Level Garage ที่ขึ้นอยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมเก่ง Max Level Garage ก็ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ